สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันเสาร์ครับ เรามาเริ่มต้นจาก ท่าเรือสิริ วังหลังนะครับ วันนี้อากาศดีมากๆครับ แม่น้ำเจ้าพระยาก็ ไหลแรงนะฮะ ก็เริ่มต้นก่อนนะครับ ว่าไม่รู้จะเดินทางถึงไหนวันนี้ฮะรอเหนื่อยก็กลับนอนครับ รอเรื่อยๆ นะครับ นี่ก็คือเรือ ท่องเที่ยวนะฮะ เจ้าพระยา นี่คือตรงท่าเรือ มหาราชนะครับ นี่คือนักท่องเที่ยวก็เตรียมที่ลงเรือท่องเที่ยวเจ้าพระยาครับ ซึ่งบัตรราคา 40 บาทนะครับไปกลับนะครับ ระหว่าง ท่าพระอาทิตย์จนถึงนู่นนะครับสภาสาทรนะครับ ก็เป็นที่นิยมชื่นชมของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันเสาร์นะครับ แล้วก็จะเห็นว่า เรือท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นเรือ โดยสารประจำทาง แล้วก็เรือรับ เหมาเป็นลำสำหรับนักท่องเที่ยวเป็นชุดนี่ก็มีเยอะเลยนะครับ ดูความพลุกพล่านนะครับของนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเข้าชมพระบรมมหาราชวังครับ
โอ้ยมะพร้าวทำไมอ่ะ
ขวานะ
ยังไงมันหนาวเหรอ โอ้คนอื่นเขาจะ
ตรงนี้คือประตูทางออกนะห้ามเข้าครับ ผู้คนก็ทยอยออกจากพระบรมราชวังนะครับ ด้วยว่าวันนี้เป็นวันที่อากาศ ดีมากๆครึ้มๆนะครับ เราก็จะได้เห็นผู้คนนักท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียว นะครับ น้องน้อยในเซเว่น ณ จุดนี้เราก็จะเห็นตำรวจนะครับ นั่งประจำป้อมอยู่นะฮะ อันนี้คือรั้วของ ศิลปากรนะครับ
You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away.
เดินมาเรื่อยๆนะครับจะถึงแยกบางลำพูฮะ ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ นี่ก็คือวันนี้เป็นวันที่อากาศค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะฮะ ตรงถนนนี้ก็คือถนนที่มาจากสามเสนครับ ส่วนตรงโน้นก็คือถนนพระอาทิตย์นะฮะ ตรงไปข้างหน้าก็คือสน.ชนะสงครามนะฮะ ตรงนี้ก็จะออกไปราชดำเนินกลางครับ ผู้คนก็สนุกสนานนะครับยามค่ำอากาศดีมากๆเลยครับ Very nice โอเค ผมก็เดินเรื่อยๆมานะครับ ถึงถนนสามเสนนะครับ ที่เป็นตึกสีเหลืองส้มนี่ก็คือ ศาลเจ้าพ่อหนูนะครับเป็นที่สักการะของ ชุมชนแถวบางลำพูเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้ก็คือสะพานนะครับ ข้ามคลองบางลำพูครับ ผมก็สะพานนรราชสถานนะฮะ ว้าว เมืองไทยครับคลองสวยนะฮะ งดงามเลยทีเดียวนะครับ สถานีสุดท้าย ของการเลาะในวันนี้นะครับ ก็คือ สะพานพระราม 8 ซึ่งตรงนี้ก็คือ ศูนย์การเรียนรู้ธนาคารแห่งประเทศไทยครับสาวๆก็มาเช็คอินกันนะครับ สวยงามเลยนะครับ และแล้วนะครับก็หมดเวลาการเลาะวันนี้แล้วนะครับ ถึงลานกิจกรรมนะครับ สะพานพระราม 8นะครับ ก็ แยกย้ายกันกลับนะครับ เด็กน้อยก็ซ้อมฟุตบอลกันเยอะแยะเลยทีเดียว นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเลาะวันนี้นะครับ ร้านนี้คือร้านยำที่อร่อยที่สุดในพระราม 8นะครับ ยำทะเลก็อร่อยมาก ตรงนั้นก็คือมะพร้าวนะครับ ราคาค่อนข้างแอบแรงนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ดื่มแล้วตอนหลัง หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง เออมีหมูเด้งจริงๆด้วย